แล้วก็กราบเรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการ ปราบปรามการทุจริตประพฤติชอบในสภาผู้แทนราษฎร และคณะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ลงนามกันในหนังสือเพื่อที่จะ ยื่นต่อท่านประธานคณะกรรมาธิการปปช.ของสภาผู้แทนราษฎรคือท่าน พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเพื่อให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีที่ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้พูดในสภาว่าท่านนายกรัฐมนตรี ได้ แจกเงินแก่สสเพื่อจูงใจให้ มีการลงมติไว้วางใจซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวคราวอยู่ในความสนใจของประชาชนแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียต่อภาพพจน์ของ รัฐสภาเพราะฉะนั้นการจะปล่อยให้เรื่องนี้ หายไปจึงไม่ใช่เรื่องที่ควรจะให้เกิดเราจึงคิดว่าอย่างไรเสียก็ต้องให้เรื่องนี้มีข้อยุติเลยกราบเรียนเรื่องนี้ต่อท่านประธานกรรมาธิการเพื่อให้ท่านได้สอบสวนข้อเท็จจริงสรุปแล้วมันมีผลอย่างไร ก็จะได้ดำเนินการต่อไปในทางที่มันเหมาะสม นะครับเลยขอกราบเรียนอันนี้ครับ
เรียนท่าน สุทินคลังแสงประธานฝ่ายค้าน แล้วก็พรรคพวกพี่น้อง พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางพรรคฝ่ายค้านนะครับที่ได้กรุณาให้ความไว้วางใจ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎรที่ มีผมเป็นประธานนะครับให้ทำการตรวจสอบในเรื่องนี้ผมยังไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงในเอกสารที่ยื่นให้ผมเป็นไงบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าผมเองก็ดีผู้สื่อข่าวก็ดี เชื่ออยู่แล้วว่ามีการ ซื้อ เพื่อให้ลงคะแนน ให้ไว้วางใจจริงนะครับส่วนที่ท่านเชื่อท่านได้รับฟังมาอย่างไงผมไม่ทราบแต่ผมที่เชื่อผมได้รับฟัง ในสภาตั้งแต่ในวันนั้นน่ะแล้วก็บรรดาพวกรับเงินต่างๆทั้งหลายก็คุยให้ผมรับทราบเนี่ยแต่ผมบอกให้เป็นพยานเลยได้ไหม แต่บอกใครจะกล้าล่ะรับ 3,000 ก็เกินแล้ว ถูกปลดแล้วไอ้นี่รับตั้งขนาดนี้นะหลายคนรู้หมดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นนี้เพียงแต่ว่าจะหาพยานหลักฐานนะครับที่ จะชี้มูลความผิดผู้กระทำความผิดได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับซึ่งผมก็คงจะต้องตรวจสอบพยานหลักฐานที่มอบให้มาแล้วก็พยานหลักฐานอื่นๆที่เราจะตรวจสอบเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เรียนว่าการทำงานเรื่องนี้นะฮะกับการทำงานตอนที่ผมเป็นตำรวจมันต่างกันที่เป็นตำรวจเนี่ยมันมีอำนาจสืบสวนสอบสวน นะขอศาลออกหมายเรียกหมายค้น หมายจับทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้ทุกเวลาตั้งแต่เช้ายันค่ำทุกวันไม่มีวันหยุดแต่การบริการเราเนี่ยต้องทำได้เฉพาะวันที่ประชุมเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็มีภารกิจหลายเรื่องด้วยกันก็ต้องให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะครับนั่นก็ จะพยายามรีบดำเนินการนี้นะครับให้ถึงที่สุดเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่อยากเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเป็นคนที่ประพฤติชั่วนะรับสินบาทค่าสินบนพูดกันก็ได้พูดกันด้วยเงินไม่ได้พูดกันด้วยเหตุผลจะยกมือกันก็ต้องใช้เงินเป็นหลักนะถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำอย่างนี้ประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คนที่เป็นผู้นำประเทศคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประพฤติปฏิบัติตัวเองเนี่ยนะผมเชื่อว่าประเทศอยู่ไม่ได้หรอกมีพี่น้องประชาชนนะกลดาข้าราชการซื้อยศซื้อตำแหน่งกันนะครับหรือว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ดีๆก็จะป้องกันตำแหน่งกันแต่ถามย้อนกลับไปว่าไอ้ที่ไปซื้อตำแหน่งกันป้องกันตำแหน่งกันนะไปจ่ายเงินให้กับใครให้กับนักการเมืองผู้มีอำนาจทั้งนั้นน่ะนะครับนะเพราะนักการเมืองถ้าไม่ทำอะไรตรงไปตรงมานะก็จะต้องแสวงหานะผลประโยชน์ทุกทางนะครับเพื่อมาใช้จ่ายในการนี้นะเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะบ้านเมืองเราก็เจริญโดยเฉพาะผู้นำประเทศถ้าไม่ประพฤติตัวเองนะครับเราเชื่อว่าประเทศเราเจริญนะ แต่นี่ผมก็เชื่อเกินครึ่งอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าหาหลักฐานได้ไม่ได้นะครับพี่น้องสสที่ร่วมรู้เห็นเหตุการณ์ด้วยอะไรต่างๆด้วยนะช่วยกันเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเถอะเดี๋ยวผมจะการไว้เป็นพยานเอง โอเคครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทั้งท่านผู้ฝ่ายค้านด้วยทั้งหมดนะฮะเพราะการมีการนี่ตอนนี้ผมเมื่อกี้นั่งประชุมผมก็จัดวาระการประชุม วันที่29 30ไปด้วยแต่เดี๋ยวผมจะแทรกเข้าวันที่29เลย นะครับเพราะวาระยังไม่ออกนะแต่อยู่บนโต๊ะผมเนี่ยนะฮะแต่22 23เชิญไปแล้วนะฮะ22 23เชิญไปแล้ว เชิญบุคคลที่จะต้องมาแถลงข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆเชิญไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงต้องเข้าวันที่29นะครับ อ๋อเดี๋ยวให้ผมอ่านดูนิดนึงนะครับ อาจจะเริ่มคุณวิสารก่อนได้มั้ง <laughs> นะครับ นะครับก็ยืนยันนะครับว่า จะทำเรื่องนี้ให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ชัดโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความสำคัญของประเทศ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีของเราคนนี้ก็ทำอะไรก็แปลกๆอยู่ตลอดเวลานะเป็นสมาชิกพรรคก็ไม่ได้เป็นพรรคเขาเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะพอเขาจะไม่เอาก็ไปด่าเขาไปปลดเขาไปทำอะไรเขามันประหลาดเจ้าของบ้านไม่ให้อยู่เจ้าของบ้านจะไล่กับไปไล่ปลดเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยมันวิกลวิกลนะฮะ ไม่รู้เขาอยู่กันได้ยังไงนะของเราไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ นะขอบคุณครับนะ